สวัสดีครับผม อ๋อ ครับเดี๋ยวรอ พอนอ พี่น้องเรามาก่อนนะครับ สงสัยจะดึกที่เมืองไทยละ วิ่งมาครับ5 โลครับ5 กิโล เรียบร้อยเรียบร้อย วันนี้ กล้อง วันนี้จ่าพักที่นี่ครับ กำลังเช้าอากาศสดชื่นมาก วิ่งเพิ่งสวัสดีครับ พี่ก๊อต พระรามนะครับพระราม7สวัสดีครับ ครับผม ก็ เดี๋ยวก่อนขอหายใจให้ทันก่อน สวัสดีครับคุณอาร์มสตรองครับฟอร์ดรีคอนนี่ฝนตกครับโอ้ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยครับผม หลังจากที่หยุดวิ่งมาเกือบ16 วันนะครับ สวัสดีครับคุณชินกรครับชาปีบีบีคุณเย็นชานพันธ์โอ้จ่าต้องอ่านชื่อผิดด้วยขออภัยนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ก็ บรรยากาศรีสอร์ทครับ จ่าก็ มาพักโรงแรมอยู่นะครับเพราะช่วงรอบ้านหลวงยังไม่เสร็จ ก็ช่วงนี้ก็มาพักโรงแรม นอน รอนะครับก็ ใช่ครับแต่ขอบอกว่าอากาศที่นี่แบบเย็นสบายมากอ่ะคือแบบ สนุกเลยอ่ะครับผม จ่าจะมาบอกว่าวันนี้จ่า พูดไว้เมื่อคืนใน Facebook ว่าจ่าจะมาเอาคลิปมาลงนะครับคลิปเกี่ยวกับ ตำรวจอเมริกา VS กับทหารอเมริกานะครับ คือ topic นี้คือมีคนถามมาครับว่า แบบเขาชนกันหรือเปล่าเขาเบ่งข่มกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจ่าก็ทำคลิปอธิบายไปแล้วเดี๋ยวคลิปจะลงเนี่ยฮะโหลดใกล้จะเสร็จละ เมื่อคืนนี่มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นิดหน่อยครับแต่ว่ากำลังโหลดอยู่เดี๋ยวเสร็จละ แต่ที่จ่าอยากจะ พูดไปเพราะจ่าไม่ได้พูดไปในคลิปก็คือว่า เพราะมีคนคอมเมนต์มาว่าหลังจากที่จ่า Live เมื่อวานเขาบอกว่าเฮ้ยจ่าทหารอเมริกันกับตำรวจอเมริกันเนี่ยเขาก็ทำงานด้วยกันด้วยดี คือแบบนี้ครับ ตำรวจทหารที่เราเห็นกันทำงานด้วยกันด้วยดีเนี่ย จริงแล้วทหารกลุ่มนั้นเขาเป็น National Guard นะครับเพราะทหารหลวงเนี่ยไม่มีมาออก ยังไงอะไม่มีมาออกเพ่นพ่านในตัวประเทศอเมริกาไง เพราะฉะนั้นทหารที่เขาเห็นเนี่ยเพราะเขาเห็นในข่าวเนาะเพราะว่า National Guard ออกมาเยอะไงช่วงเนี้ยช่วงโควิดเอ่ยช่วง โทษทีครับช่วงโควิด ช่วงประท้วงอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทุกคนเห็นน่ะ มันเป็น National Guard แต่ทหารหลวงอย่างกับจ่าเนี่ย นะเราอยู่ในค่าย น้อยมากที่จะมาออกเพ่นพ่านนะครับ เพราะฉะนั้น ไอคลิปที่จ่าลงอ่ะก็คืออธิบายในมุมของทหารหลวง ว่าเขามีเบ่งว่าเฮ้ยฉันยศนี่ยุคุณเป็นตำรวจคุณจับผมไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยจ่าพูดในทำนองนั้นเนาะ เอาพี่เอ็ดดี้รู้ครับรู้ ใช่ใช่พี่เอ็ดดี้คือเขาให้อยู่ถึง 10 วันที่แบบno approval แต่ว่าหลังผ่าน 10 วัน CO ต้องเซ็นรับรองนะครับ ก็จ่าก็ทยอยทยอยไปพยายามจะ enjoy ช่วง 10 วันก่อน นะ ก็จะอธิบายในมุมมองของทหารหลวงนะครับ แต่ว่าที่จ่า Live ครั้งนี้ก็หนึ่งก็พามาดูบรรยากาศ รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวจ่าก็ต้องเข้าทำงานอีกประมาณอีก 2 ชั่วโมง แต่อยากจะบอกว่า ในรูปภาพที่เราเห็นกันในข่าว CNN อะไรประมาณนั้นอ่ะ ทหารที่อยู่ในชุดทหารนั้นเขาคือ National Guard National Guard เขาขึ้นกับ state เขาทำงานให้ state ถ้า state ยังไงอะ state มันก็ยกระดับใหญ่กว่าจังหวัดเนาะแต่ถ้าเราพูดเป็นจังหวัดเราจะอ๋อเข้าใจแล้วก็คือเป็นเขตพื้นที่เขา เพราะฉะนั้น National Guard พวกนั้นเขาเป็นข้าราชการ state ครับ state government เขาไม่ได้เป็น federal government หรือว่าทหารหลวงเนาะ มันเลยทำให้เราอ๋อพี่จ่าเขาก็ทำงานด้วยกันด้วยดีอ่ะจริงใช่ครับจริง แต่ว่า ไอการที่เป็นทหารหลวงน่ะจะไปคลุกคลีกับ ในตัวเมืองในอะไรเงี้ยมันน้อยมาก มันมีอยู่แหละก็ แต่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเห็นกันทุกวันที่ไปทำภารกิจร่วมกันเนี่ย น้อยมากนะครับ นะก็เดี๋ยวยังไงจ่าขอฝากคลิปด้วยแล้วกันครับ ก็พูดในมุมมองเนาะ ในมุมมองถ้าเกิดว่าเฮ้ยขับรถเร็วจนเกินไปอะไรประมาณนี้แล้วก็พี่ตำรวจบอกเฮ้ย you หยุดเพราะ you ขับรถเร็ว ลองดูสิครับว่าในคลิปจ่าจะอธิบายว่าการหนี หนีไม่ได้ตั๋วให้ทำไงนั่นนะ หาคุกให้ตัวเองแล้วเนี่ยมาดูบรรยากาศกันครับ ในนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นตึกประชุมเขาแต่ว่า มีเป็ดด้วยนะครับ ใครจับเป็ดกินก็ ลิเวอร์พูลอยู่แถวนี้เยอะเลยเนี่ย มาเล่นน้ำแถวเนี้ย <laughs> พี่เคยย้าย PCS โห พี่เอ็ดดี้ครับต้อง ผมน่าจะได้เจอพี่ก่อนนะเนี่ยตอนไม่ทราบว่าพี่อยู่ไหนครับเนี่ยถ้าอยู่เมืองไทยเดี๋ยวได้กลับไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวไปแวะเยี่ยมเยียนหาครับ อาจจะอ่านคอมเมนต์กันนะครับ โอ้คอมเมนต์เยอะมากเลยครับ สวัสดีครับพี่จ่าสวัสดีครับ ที่ภูเก็ตลมแรงครับโอ้ รักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับ คุณเมด Military Air Soft สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม พี่เอ็ดดี้สวัสดีครับ เมืองไทย40 15 นาทีครับ เพิ่งเข้ามา เรียนที่ฟอร์ตลีครับอากาศดีครับอ้าวอาร์มสตรองฟอร์ตลี ฟอร์ตลีนี่อยู่ ตรงไหนครับเนี่ยไอ้นอร์ทแคโรไลนาป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่า มีคนเริ่มเดินเยอะละ ไม่ได้เอาหน้ากากมา เดินหนีเขาก่อน จ่าโอแขวนพระอะไรครับ จ่าได้ทำคลิปอธิบายเลยนะครับว่า จ่าใช้มีพระอะไรบ้างนะครับ <laughs> มีแต่ก็หลวงพ่อเกษมครับแล้วก็ พระอาจารย์โตไม่ใช่นะครับผมจำไม่ได้แล้วขออภัยนะครับแต่ว่าจ่าทำคลิปเพราะมีคนถาม คำถามนี้เหมือนกันครับว่าจ่าแขวนพระอะไรนะครับ คุณสรพงศ์สวัสดีครับจ่าสวัสดีครับ จ่าสวัสดีครับไอเหินโอ้ไอเหินสวัสดีครับผม ถูกใจเป็ด <laughs> ลิเวอร์พูลก็มาวิวสวย คุณเจมส์ชาวพี่จ่าเล่นดึก เต้น TikTok ไหมครับอยากเห็นพี่เต้นครับ <laughs> เอางั้นเลยครับเนี่ย เนาะ โอเคครับ อยู่กับผู้กองบอสนะครับโอ้ เดี๋ยวก่อนผู้กองบอสอ๋อผู้กองบอส ใช่ใช่ใช่ สุดยอดเลยครับฝากสวัสดีผู้กองบอสด้วยครับ เฮ้ยจ่ารู้จักหรือเปล่าผู้กองบอส แต่น่าสนใจนะครับเนี่ยฟอร์ตลี สถานการณ์ตะวันออกกลางเป็นไงบ้างครับ พูดยากเนาะ สถานการณ์ตะวันออกกลางมันก็ จะคิดว่าเราอยู่ประมาณที่ 90% ออกมาหมดแล้วครับ 10% ก็ อยู่แบบคอยไม่ถือว่าคุมเชิงอะ่ะเพราะว่า เราก็ยังมีค่ายอยู่ในนั้นอยู่เนาะ ค่ายบาเรนก็ยังอยู่ คูเวตก็ยังมีทหารอยู่ซาอุก็ยังมีทหารนิดหน่อยเนาะ มันก็ยังอยู่ตรงนั้นเพื่อฝึกกันอยู่ครับ โอเคครับทุกคนจ่าเดินเข้ามาในตัวโรงแรมแล้วครับในตัวพักที่พักเนาะก็ พูดเบาๆ เดี๋ยว เขาตื่นกัน ยังเช้าอยู่ครับ ตอนนี้ประจำงานอยู่ฟอร์ตแมคคอยวิสคอนซินโอ้โห พี่วิสคอนซินนี่คือหิมะนี่คือตกเยอะมากเลยนี่ ได้ข่าวนะครับ โอ้เจียงใหม่ฮ้อนขนาด สถานการณ์ตะวันออกกลางนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ยังไงเดี๋ยวจ่าขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำ <laughs> แล้วก็เข้าสำนักงานไปตรวจงานก่อนครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้จ่าก็เดี๋ยวอีกประมาณไม่ถึง 10 นาทีอะคลิปลงแน่ๆ คลิปเกี่ยวกับการพูดในมุมมองของจ่านะครับว่าทหารอเมริกันกับตำรวจอเมริกันเนี่ยเขาชนกันหรือเปล่า แต่จ่าพูดเกริ่นๆไว้ก่อนเลยว่าตำรวจเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ state นะครับ เขาทำหน้าที่ให้เมืองนั้นๆ รัฐนั้นๆ เขาจะไม่มีตำรวจหลวง เพราะฉะนั้นการโยกย้ายหรือการอะไรเนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0%นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันแล้วกันว่า เวลาทหารหลวงมาเจอตำรวจของเมืองเมืองนั้น มันจะเป็นยังไง ยังไงจ่าขอฝากคลิปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาคลิปอะไรดีๆ มาพูดให้อีกให้เล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วไงเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ